ในส่วนบทที่สองนะคะ ครั้งที่ แปด นะคะ ต่อจากเมื่อสักครู่นี้นะคะ ต่อไปก็คือเรื่องของกลยุทธ์เพิ่มต้นทุนเมื่อเปลี่ยนไปใช้สินค้าอื่นทดแทน เป็นกลยุทธ์ที่หากลูกค้าได้เปลี่ยนใจไปใช้สินค้าหรือบริการจากผู้บริการรายอื่นแทน ลูกค้าก็จะต้องจ่ายมากขึ้น ตัวอย่างเช่น ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ มักจะมีโปรโมชั่นใหม่ๆ เพื่อดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาใช้บริการ ครั้นเมื่อลูกค้าได้ใช้บริการไปช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้ว ต้องการยกเลิกกลางคันก่อนครบอายุสัญญา ลูกค้าอาจถูกริบเงินมัดจำ หรือต้องจ่ายเงินส่วนต่างพร้อมค่าปรับตามอัตราที่ระบุไว้ในสัญญา หรือถูกยึดตัวเครื่องโทรศัพท์ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวย่อมทำให้ลูกค้าเกิดความลังเลและรู้สึกเสียดาย จึงยอมทนใช้บริการต่อไป เพราะคิดว่าไม่คุ้มถ้ามีการยกเลิก หรืออีกตัวอย่างหนึ่งเช่น เครื่องพิมพ์เลเซอร์หรืออิงเจ็ต ซึ่งปัจจุบันมีการแข่งขันกันสูงมาก อีกทั้งยังมีการรับประกันการใช้งานขั้นต่ำถึง สาม ปี ในการใช้งานเครื่องพิมพ์เหล่านี้ จึงจำเป็นต้องใช้หมึกพิมพ์ ซึ่งมีทั้งแบบผงหมึก กรณีเครื่องพิมพ์เลเซอร์ หรือน้ำหมึกอิงค์ กรณีเครื่องพิมพ์อิงเจ็ต เมื่อลูกค้าใช้งานเครื่องพิมพ์จนหมึกหมด หากอยู่ในระยะประกันจะต้องเลือกเลือกใช้หมึกตลับใหม่จากผู้ผลิตเท่านั้น มิฉะนั้นการรับประกันสินค้าอาจสิ้นสุดลงทันที อีกทั้งยังเลี่ยงไปใช้หมึกเลียนแบบ แม้ดูว่าแม้ดูว่าดูเหมือนจะมีราคาที่ถูกกว่าก็ตาม แต่จะพิมพ์จำนวนหน้าได้น้อยกว่า คุณภาพของงานพิมพ์ด้อยกว่า และอาจส่งผลเสียต่อตัวเครื่อง ทำให้เสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งกรณีดังกล่าวทำให้ลูกค้าจำนวนไม่น้อยไม่กล้าเสี่ยง จึงเลือกใช้หมึกเติมจากเจ้าของผลิตภัณฑ์ต่อไป ต่อมาก็คือกลยุทธ์เจาะตลาดเฉพาะกลุ่ม เป็นกลยุทธ์ที่มุ่งเจาะตลาดที่ตลาดเล็กเฉพาะกลุ่ม ซึ่งจะเป็นกลุ่มเป้าหมาย แนวลึก และเป็นตลาดที่เราสามารถทำได้ดีกว่าคู่แข่งขัน ด้วยการมุ่งเน้นผลิตผลิตสินค้าให้ตรงความต้องการเฉพาะกลุ่มเป้าหมายนั้นๆ ตัวอย่างเช่น รถยนต์ Porsche จะไม่ผลิตรถยนต์ประเภทซีดานทั่วไปที่มีราคาถูก แต่จะมุ่งผลิตรถยนต์คุณภาพสูง ราคาแพง อย่างรถยนต์สปอร์ตหรือซูเปอร์คาร์ หรือนาฬิกาโรเล็กซ์ที่มุ่งเน้นจำหน่ายนาฬิการาคาแพงให้กับลูกค้าเฉพาะกลุ่มเท่านั้น ต่อมาก็คือกลยุทธ์สร้างสินค้าบริการใหม่ เป็นกลยุทธ์ที่หลายองค์กรมักนำมาใช้เพื่อชิงความได้เปรียบในการแข่งขัน ด้วยการสร้างสินค้าและบริการใหม่ๆให้แก่ลูกค้าอย่างสม่ำเสมอ สินค้าและบริการใหม่ๆปกติจะคงอยู่ในกระแสนิยมช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นช่วงแรกอาจยังสามารถกระตุ้นยอดขายได้ดีระยะหนึ่ง แต่หลังจากนั้นก็จะมีคู่แข่งเข้ามา ชิงชัยด้วยการสร้างสินค้าเลียนแบบและตั้งราคาถูกกว่า แต่อย่างไรก็ตามองค์กรก็จะต้องจำเป็นจะต้องสร้างสินค้าบริการใหม่ๆอยู่เสมอ ทั้งนี้ก็เพื่อความอยู่รอด เพราะหากไม่มีแนวคิดในการสร้างสรรค์สินค้าบริการใหม่ๆออกมาเลย ย่อมเป็นการเปิดช่องทางให้คู่แข่งเข้ามาชิงความได้เปรียบและแย่ง แย่งชิงส่วนแบ่งตลาดของเราไป ดังตัวอย่างเช่นบริษัท Lotus Development ผู้สร้างโปรแกรม Spreadsheet ในนามของโปรแกรม Lotus หนึ่งสองสาม ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงในอดีต โดยหลังจากนั้นได้มีคู่แข่งขันประมาณสองราย พยายามเข้ามาแข่งแย่งในตลาดเดียวกันนี้ ทางบริษัทจึงยื่นฟ้องต่อศาลโดยอาศัยกฎหมายละเมิดลิขสิทธิ์ และศาลได้ตัดสินให้เป็นฝ่ายชนะในที่สุด จากนั้นโปรแกรม Lotus หนึ่งสองสาม ก็ยังคงได้รับความนิยมต่อเนื่องมาอีกหลายปี จนเวลาต่อมาทางบริษัท Microsoft ได้พัฒนาโปรแกรม Spreadsheet ที่ทำงานในรูปแบบกราฟิก ในนามของโปรแกรม Excel และผลิตภัณฑ์ใหม่ในนาม Excel นี้เอง ได้กลายเป็นผู้นำตลาดโลก จนกระทั่งโปรแกรม Lotus หนึ่งสองสาม ต้องเสื่อมความนิยมไปในที่สุด หรือในกรณีของเทคโนโลยียานยนต์ จะพบว่าค่ายรถยักษ์ใหญ่รายใหญ่ๆ ต่างๆ ได้พยายามลงทุนเพื่อวิจัยและคิดค้นเทคโนโลยีอันทันสมัยให้กับยานยนต์รุ่นใหม่ๆอยู่เสมอ เช่น รถยนต์ อีโคคาร์ และรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเป็นต้น ต่อมากลยุทธ์ปรับปรุงสินค้าบริการที่มีอยู่ให้ดีกว่าเดิม เป็นกลยุทธ์ที่นำมาใช้เพื่อปรับปรุงสินค้าและบริการที่มีอยู่ให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น รถยนต์รุ่นใหม่ๆที่ได้ออกสู่ตลาดมานานกว่า สอง ปีแล้ว จึงได้ปรับปรุงเป็นรุ่น Minor Change ด้วยการนำรถยนต์รุ่นเดิมเหล่านั้นมาปรับปรุงข้อด้อยต่างๆ มีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติม หรือปรับแต่งบางส่วนให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม รวมถึงการปรับปรุงการบริการ เช่น เพิ่มระยะประกันนานยิ่งขึ้นกว่าเดิม ฟรีค่าบำรุงรักษาตลอดระยะเวลา ห้า ปี หรือฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หรืออีกกรณีหนึ่ง เช่น บริษัทได้นำระบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี มาใช้เพื่อตรวจตราติดตามและบันทึกข้อมูลบนแผ่นอ่านอิเล็กทรอนิกส์ที่ติดต่ออยู่กับตัวผลิตภัณฑ์ หีบห่อ หรือบรรจุภัณฑ์ต่างๆ โดยอาศัยคลื่นวิทยุในการจัดการ ด้วยการแพร่คลื่นกระจายออกไปเป็นวงกว้าง ทำให้การอ่านหรือบันทึกข้อมูลจากแผ่นป้ายไม่จำเป็นต้องสัมผัส หรือต้องนำเครื่องอ่านไปจ่อใกล้ๆ ระบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี จะบันทึกข้อมูลพื้นฐานตัวผลิตภัณฑ์นั้นๆ ว่าเป็นสินค้าอะไร ผลิตที่ไหน ใครเป็นผู้ผลิต ผลิตเมื่อไหร่ และนำมาใช้เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของพัสดุภัณฑ์ ว่าขณะนี้ตั้งอยู่ที่ไหน สินค้าถูกขนส่งไปยังประเทศใดแล้ว ด้วยการจัดเก็บค่าข้อมูลเหล่านี้ไว้ในฐานข้อมูล ดังนั้นระบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี จึงสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจโลจิสติกส์ได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังสามารถช่วยสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันธุรกิจได้ กลยุทธ์ผูกมัดผู้ขายปัจจัยการผลิตหรือผู้ซื้อ การลงทุนทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ยังทำให้ธุรกิจสามารถผูกมัดทั้งผู้ซื้อและผู้ขายปัจจัยการผลิตให้มาอยู่กับเราได้ รวมถึงยังมีส่วนช่วยขจัดคู่แข่งออกไปได้อีก ด้วยความพยายามในการใช้เทคโนโลยีระบบสารสนเทศ ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเพื่อการยอมรับและปรับปรุงคุณภาพในสินค้าหรือบริการให้แก่ลูกค้าและผู้ขาย ในด้านของการกระจายสินค้า การตลาด การขาย และการจัดกิจกรรมการบริการต่างๆ ตัวอย่างเช่น ร้านค้าปลีกยักษ์ใหญ่ อย่างห้างวอลมาร์ท ที่นอกจากใช้กลยุทธ์ด้านต้นทุน เพื่อนำไปสู่การตั้งราคาสินค้าที่ต่ำแล้ว ยังมีการใช้ระบบสารสนเทศที่มีการเข้ากันได้ดีกับผู้ขายปัจจัยการผลิต โดยผู้ขายสามารถเข้าถึงระบบสารสนเทศ เพื่อตรวจสอบสินค้าคงคลังจากฐานข้อมูลของทางห้างได้ทุกเมื่อ และหากสินค้าใดมีปริมาณคงเหลือในระดับต่ำ ผู้ขายก็สามารถเติมสินค้าได้ทันเวลาและรวดเร็ว โดยกระบวนการดังกล่าวจะถูกดำเนินการแบบอัตโนมัติโดยอาศัยเทคโนโลยี ดังนั้นทางห้างจึงไม่เคยมีเหตุการณ์สินค้าขาดสต็อก หรือล้นสต็อกเลย สินค้าที่ขายดีจะถูกเติมเต็มอยู่เสมอ ทำให้สินค้าขายออกไปได้อย่างรวดเร็ว และยังเป็นการสร้างโอกาสในการขายแก่ผู้ขายได้เป็นอย่างดี อีกทั้งทางห้างก็ไม่ต้องแบกรับต้นทุนเรื่องคลังสินค้า ดังนั้นทางห้างวอลมาร์ทจึงได้ผูกมัดผู้ขายปัจจัยการผลิตจำนวนมาก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง เอ่อ Procter and Gamble หรือ พี แอนด์ จี ผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภครายใหญ่ของโลก ในขณะที่ผู้ซื้อหรือลูกค้าจะถูกผูกมัดในเรื่องของสินค้าราคาถูก มีคุณภาพ และถ้าเลือกซื้อสินค้าเป็นแพ็คก็จะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นอีก ถือเป็นแนวทางหนึ่งในการผูกมัดลูกค้า เพื่อป้องกันลูกค้าหันไปใช้สินค้าอื่นทดแทน ที่อาจทำให้ต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายสูงขึ้น หรืออีกกรณีหนึ่งในเรื่องของการผูกมัดลูกค้าที่นำไปสู่การสร้างมาตรฐาน ตัวอย่างเช่น Microsoft อนุญาตให้ผู้ใช้ทั่วไปรวมถึงผู้ใช้ระดับองค์กร ดาวน์โหลดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ หรือ Internet Explorer ได้ฟรีผ่านทางเว็บของ Microsoft ทำให้โปรแกรม ไอ อี ได้รับความนิยมไปทั่ว ซึ่งบริษัทต่างๆที่มีเว็บไซต์เพื่อประกอบธุรกิจต่างก็รู้ดีว่าผู้ใช้ส่วนใหญ่ใช้เว็บเบราว์เซอร์ ไอ อี จากค่าย Microsoft จึงพร้อมที่จะซื้อชุดซอฟต์แวร์เพื่อ บริหารจัดการเว็บไซต์จากค่าย Microsoft ด้วยความเต็มใจ เพื่อให้เกิดการใช้งานที่เข้ากันได้ระหว่างตัวผลิตภัณฑ์ด้วยกันเอง อีกทั้งยังช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ท่องเว็บได้ ซึ่งจัดเป็นกลยุทธ์ในการผูกมัดลูกค้าได้ดีที่สุด และกรณีดังกล่าวก็เป็นไปในทำนองเดียวกันกับโปรแกรม Acrobat Reader ที่นำมาใช้อ่านไฟล์มาตรฐานนามสกุล พี ดี เอฟ และ Macromedia Flash Player ที่นำมาใช้กับไฟล์มาตรฐานสำหรับภาพเคลื่อนไหว กลยุทธ์สุดท้าย กลยุทธ์มุ่งที่ตัวลูกค้า เป็นกลยุทธ์ที่มุ่งเน้นการสร้างความประทับใจให้แก่ลูกค้า เพื่อความหวังให้ลูกค้ามีความรู้สึกที่ดี มีความสุข และมีความจงรักภักดีต่อแบรนด์สินค้า เช่น การใช้ช่องทางอย่างเว็บในการสื่อสารระหว่างกัน เพื่อสร้างสัมพันธภาพแบบหนึ่งต่อหนึ่ง โดยกลยุทธ์ดังกล่าวจะมุ่งที่คุณค่าของลูกค้าที่นอกจากการส่งมอบคุณค่าสูงสุดให้กับลูกค้าแล้ว ยังรวมถึงธุรกิจของลูกค้าด้วย เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระยะยาว กล่าวคือลูกค้าที่ซื้อสินค้าไป อาจไม่ใช่ผู้ใช้สินค้าโดยตรง แต่อาจเป็นผู้ที่ซื้อสินค้าแล้วนำไปจำหน่ายอีกทอดหนึ่ง ซึ่งจัดเป็นแนวคิดหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมตลาดเฉพาะกลุ่มได้ โดยข้อมูลและคำแนะนำต่างๆ ที่ได้รับจากลูกค้าทำให้เข้าใจถึงความต้องการของลูกค้าที่แท้จริง รวมถึงแนวโน้มเพื่อการเพื่อนำไปปรับปรุงสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ในอนาคตต่อไป ประกอบกับเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต ถูกนำมาใช้เป็นช่องทางสำหรับกลยุทธ์นี้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังเป็นการลดลงทุนต่ำ แต่ได้รับประโยชน์สูงสุด ด้วยการนำมาประยุกต์ใช้เป็นระบบจัดการลูกค้าสัมพันธ์ ที่ช่วยให้องค์กรรับรู้ข้อมูลข่าวสาร รวมถึงได้สื่อสารกับลูกค้า ผู้ขายปัจจัยการผลิต และหุ้นส่วนทางธุรกิจ นอกจากนี้ พอร์เตอร์ก็ยังได้กล่าวว่ากลยุทธ์ที่ดีนั้นจะประกอบไปด้วยหลักสำคัญสามประการด้วยกันคือ หนึ่ง ต้องให้ความสำคัญต่อการใช้กลยุทธ์ สอง ต้องเลือกใช้กลยุทธ์ที่เหมาะสม และกลยุทธ์ที่ใช้ต้องมีความลงตัวกับองค์กรเป็นอย่างดี สาม ต้องกล้าแลกกับเป้าหมายความสำเร็จกับความยากลำบากในการปฏิบัติ อย่างไรก็ตามกรณีองค์กรได้กำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ในอุตสาหกรรมอยู่ในจุดที่ไม่เหมาะสม ในขณะที่อุตสาหกรรมนั้นกำลังเกิดวิกฤตอยู่พอดี กลยุทธ์จะดีแค่ไหนก็ยากที่จะเอาตัวรอดได้ ดังนั้นองค์กรจึงต้องพยายามทุกวิถีทางในการกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ให้มีคุณลักษณะเด่นและมีความเป็นพิเศษ ขอจบในส่วนนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ